ต้องใส่ทุกเคสไหมแล้วมันช่วยอะไรจำเป็นต้องใส่หรือไม่นะครับ ครับสวัสดีครับวันนี้หมอก็จะมาพูดสาระความรู้เกี่ยวกับการเสริมหน้าอกนิดนึงนะครับพูดถึงเรื่องของขวด Drain นะครับหรือสายระบายนะครับต้องใส่ทุกเคสไหมแล้วมันช่วยอะไรจำเป็นต้องใส่หรือไม่นะครับวันนี้ก็หมอจะมาพูดให้ฟังครับ โอเคเรื่อง Drain นะครับ Drain ก็ต้องบอกก่อนว่ามันคือระบบการระบายของเสียภายหลังการผ่าตัดไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัดเล็กการผ่าตัดใหญ่อะไรก็ตามครับปกติแล้วร่างกายเราก็จะมีการสร้างพวก เลือดน้ำเหลืองหรือของเหลวอะไรต่างๆเข้าไปสู่โพรงหรือช่องที่หมอได้ผ่าตัดเอาไว้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับปกติการเสริมหน้าอกเคสใหม่นะครับไม่ใช่เคสแก้เนาะถ้าเป็นเคสใหม่ มักจะไม่จำเป็นต้องใส่สายระบายนะครับ แต่ว่ากรณีเคสนี้นะครับหมอก็ผ่าตัดไปแล้วก็เหมือนกับไปโดนเส้นเลือดตรงบริเวณด้านบนๆนะครับซึ่งมันหยุดยากมากๆไม่สามารถที่จะเข้าไปหยุดได้แล้วก็จะต้องใช้วิธีการใส่สายระบายเข้าไปเพื่อระบายถ้าเกิดว่าเลือดออกในช่วงประมาณ สองถึงสาม วันแรกของการผ่าตัดเนี่ย ถ้าเลือดมันออกมันก็จะได้ไหลออกมาระบายเข้าสู่ขวดแทนนะครับไม่ต้องคั่งภายในเนาะพอไม่คั่งก็จะได้ไม่ต้องเกิดปัญหาตามมาไม่ว่าจะเป็นหน้าอกแข็งหน้าอกผิดรูปหรือหน้าอกม่วงช้ำหรือการบวมนานๆนะครับหรือเกิดการติดเชื้อแทรกซ้อนขึ้นมาอย่างนี้ครับการใส่สายระบายก็จะช่วยป้องกันอันนั้นได้นะครับ ฉะนั้นได้ข้อสรุปแล้วนะครับว่าการใส่สายระบายไม่ได้ใส่ทุกเคสนะครับจะใส่ในเคสที่สงสัยว่าอาจจะมีภาวะเลือดออกหรือป้องกันภาวะเลือดออกนะครับ ครับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ